ป้าจ๋าเราจำเป็นต้องมีหมอประจำเรือนะ
ชื่อของเธอน่ะลูฟี่สินะฮะ
ถูกต้องนะครับ
เมื่อกี้นี่เธอเรียกฉันว่าป้าใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะครับป้า โอ้โห
ระวังปากเลยนะไอ้หนู ฉันเพิ่งจะอายุ130กว่าๆเองนะยายมาเรียกป้าโดนตบ
โหแก่น่าดูเลยนะป้า
นี่ จะให้ฉันไปเป็นโจรสลัดอย่างนั้นเหรอ มาพูดแบบบ้านะฉันไม่อยากจะเสียเวลากับเรื่องไร้สาระและฉันก็ไม่ชอบทะเลด้วยอ่ะ
ไม่ชอบก็ไม่เห็นเป็นไรนี่มาผจญภัยกันเถอะนะป้าจ๋า
นี่นี่นี่อย่ามาเรียกฉันว่าป้าสิเดี๋ยวอีกเดี๋ยวนี้ก็โดนอีกหรอก
พวกนั้นเป็นโจรสลัดกันเหรอเนี่ย
เออ
หืม เฮ้ย
จ้า
รอก่อน
รอก่อนเรือจ๋า
เจ้าเด็กบ้าหยุดนะ หยุด
รอก่อนนะครับคุณอามิเดี๋ยวผมจะทำซุปเรนเดียร์ให้ทานนะครับ
แต่ก่อนหน้านั้นพวกแกก็ถูกฉันจับกินก่อนแน่ๆเลย
เอ้ยป้าแกวิ่งมาโน่นแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หยุดนะ
เรื่องของกินนะช่างเธอแต่ช่วยเงียบๆหน่อยได้มะ หิมะ นี่ขนาดอยู่ในปราสาทนะเนี่ย เฮ้ยหนาวโอ้ย ปิดดีกว่า
นอนพักไปเถอะนะ
เอ๊ะ
เธอน่ะยังมีไข้อยู่นะ
ไม่นี่นาก็ดีขึ้นตั้งเยอะแล้วอะ
ยังไงก็ต้องพัก ไม่ได้ใช่นะ ถึงยาของด็อกทรีนูจะทำให้ไข้ลดได้ทันทีแต่เชื้อแบคทีเรียของแคชชาน่ะยังอยู่ในร่างกายนะต้องฉีดยาสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มแล้วก็นอนพักอีกสักระยะหนึ่งก่อน
ขอบใจนะ เธอน่ะเป็นคนรักษาฉันใช่ไหมะ
โนหูนะ ฉันไม่ต้องการคำขอบใจจากพวกมนุษย์หรอกอย่ามาตีสนิทกับฉันนะ อย่างนี้เล่าเฮ้ยอย่าบ้าเอ๋ย เฮ้ยอย่าบ้าอย่ามาทำจีซีนะ เขินนะ
เป็นพวกที่ซ่อนความรู้สึกไม่เป็นเลยนะเนี่ย
แปลกจริงเลย ปราสาทนี้หนาวมากแถมยังมีหิมะทับถมอีก
เยอะหนาว
สายไปแล้วแก
หนาว
ป่าน